ทำอะไรอยู่ลูก ลิซ่าเป็นเด็กน่ารักหรือเปล่าลูก ลิซ่าน่ารักใช่ไหมคะ ตอนมาใหม่ๆหนูผอมมากเลยนะลูก ตอนนี้หนูอวบแล้วนะคะ อืม หนูเป็นสาวอวบแล้วนะคะ อืม สาวอวบ สาวอวบ เดี๋ยวนี้หนูเป็นสาวอวบแล้วนะ หนูไม่ได้ผอมเหมือนเดิมแล้วนะคะ ไปไหนแล้วลูก มุดไปไหน หนูจะไปไหน หาที่เล่นเหรอลูก?